ไม่เหลือครับวันนี้ไม่เหลือ แน่นอน ชัวร์ 100% ครับผมใกล้เวลาแล้วด้วย เนาะประมาณนี้แหละครับนี่ครับ อึบอึมอึมครึมอึมครึมมาเลยแล้วนะครับเนาะ อึมครึมมาเลยครับผม ขอบคุณครับที่รับชม มาล้างงานครับผมก็กำลังจะตกแล้วนะ มาแล้วครับผม มาแล้วครับผมนะครับ อื้อลืออื้อคืออื้อคือดำปี้ดำปอดเลยครับผม มานี่ครับโคราชยามเย็น แต่ยังไงก็ตกแน่นอนครับผม ครับทักทายสวัสดีทุกท่านทุกคนเด้อนะครับรักษาสุขภาพด้วยจ้ะ เดี๋ยวล้างงานล้างการก่อนครับ นะครับ ลมก็มานะครับเนาะ นี่ก็มาล้างชิ้นงานก่อนจ้าตะแกรง ไว้ร่อนกากนะครับ <laughs> นดโอ้วิ่ง สวนลมเลย ของแท้ รอปั๊มไม่มาสักทีนะครับก็สงสัยต้องลอง รอล่างพร้อมน้ำฝนนี่แหละเนาะ <laughs> น้องๆเขาก็ไม่เอาปั๊มมาส่งนะครับเนาะ ก็ ล่างเอาจัมโบ้ลงครับ จัมโบ้หรือครับเพื่อนๆก็ทำนองนี้ครับ เหมือนเดิม นะครับ เพิ่มเติมคือทำความสะอาดวันนี้ มาล้างงานครับผมก็กำลังจะตกแล้วนะคุยกันได้จ้านะครับเนาะ เราจะได้หาลูกค้าให้เขาได้อีกทีนึงก็เผื่อมีค่าขนม <laughs> ขอบคุณครับผมนะครับ นะครับ ลมก็มานะครับเนาะ นี่ก็มาล้างชิ้นงานก่อนจ้าตะแกรง ไว้ร่อนกากนะครับ โอ้โห ครึมครึมเลยครับ ตึบตึบ มืดหมดเลยครับมืดฟ้ามัวดินมาเลยตอนนี้ ขนาดนกยังตื่นนะเอา <laughs> นดโอ้วิ่ง สวนลมเลย ของแท้ ปั๊มล่างอาชีพโอเคจ้ะ เดี๋ยวก็ล่างงานก่อนนะครับผมมาโอ้โหมืดทึบเลยครับผม เก็บเสื้อผ้าเด้อเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านทุกคน แจ้งงานถนนนิดเดียว นะครับ ประมาณนี้ โอ้โห ครึมเลยครับ ตึบ มืดหมดเลยครับมืดฟ้ามัวดินมาเลยตอนนี้ ขนาดนกยังตื่นนะเอ้าโอ้โห ครึมเลยครับ ตึบ มืดหมดเลยครับมืดฟ้ามัวดินมาเลยตอนนี้ ขนาดนกยังตื่นนะเอ้า มาแล้วครับผม มาแล้วครับผมนะครับ อื้อลืออื้อคืออื้อคือดำปี้ดำปอดเลยครับผม <laughs> นดโอ้วิ่ง สวนลมเลย ของแท้ นะครับ ลมก็มานะครับเนาะ เนี่ยก็มาล่างชิ้นงานก่อนจ้าตะแกรง ไว้รอดกากนะครับ ที่การพวกลิฟต์ นะครับของบริษัทเขาดอกไม่ใช่ของผมหรอกครับผม <laughs> โปรโมทให้เขาเฉยๆนะครับผมเพื่อนๆนะครับหรือทุกท่านท่านไหนที่ ไม่เหลือครับวันนี้ไม่เหลือ แน่นอน ชัวร์ 100% ครับผมใกล้เวลาแล้วด้วย เนาะประมาณนี้แหละครับ จะกำลังเอาจัมโบ้ลงครับผม จัมโบ้20 ตัน20โอ้โห ครึมเลยครับ ตึบ มืดหมดเลยครับมืดฟ้ามัวดินมาเลยตอนนี้ ขนาดนกยังตื่นนะเอ้าโอ้ดูดิ ไม่เหลือเนาะ สนใจก็แวะมาได้ นะครับ ข้ามโลนะครับผม หัวทะเลนี่แหละครับผมบริการเคนบริคุยกันได้จ้านะครับเนาะ เราจะได้หาลูกค้าให้เขาได้อีกทีนึงก็เผื่อมีค่าขนม <laughs> ขอบคุณครับผมนะครับมีของใหญ่ๆนะครับ มาได้จ้านะครับเนาะ ทักทายได้นะครับ มาแล้วครับผม มาแล้วครับผมนะครับ อื้อลืออื้อคืออื้อคือดำปี้ดำปอดเลยครับผม นี่ครับ อึบอึมอึมครึมอึมครึมมาเลยแล้วนะครับเนาะ อึมครึมมาเลยครับผม กำลังเอาจัมโบ้ลงครับ จัมโบ้หรือเนี่ยครับ อึบอึมอึมครึมอึมครึมมาเลยแล้วนะครับเนาะ อึมครึมมาเลยครับผม สนใจก็แวะมาได้ นะครับ ข้ามโล นะครับผม หัวทะเลนี่แหละครับผมบริการเคนบริ เหลือครับวันนี้ไม่เหลือ แน่นอน ชัวร์ 100% ครับผมใกล้เวลาแล้วด้วย เนาะประมาณนี้แหละครับ เหลือครับวันนี้ไม่เหลือ แน่นอน ชัวร์ 100% ครับผมใกล้เวลาแล้วด้วย เนาะประมาณนี้แหละครับ มาแล้วครับผม มาแล้วครับผมนะครับ อื้อลืออื้อคืออื้อคือดำปี้ดำปอดเลยครับผม ล้างงาน มาล้างงานครับผมก็กำลังจะตกแล้วนะ โอ้ดูดิ ไม่เหลือเนาะ คุณครับที่รับชม ความล่างอาชีพโอเคจ้ะ เดี๋ยวก็ล่างงานก่อนนะครับผมมาโอ้โหมืดทึบเลยครับผม เก็บเสื้อผ้าเด้อเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านทุกคน โอ้ดูดิ ไม่เหลือเนาะ โอ้ดูดิ ไม่เหลือเนาะ เนี่ยครับ อึบอึมอึมครึมอึมครึมมาเลยแล้วนะครับเนาะ อึมครึมมาเลยครับผม แจ้งงานสักนิดเดียว นะครับประมาณนี้ นะครับ ลมก็มานะครับเนาะ เนี่ยก็มาล่างชิ้นงานก่อนจ้าตะแกรง ไว้ร่อนกากนะครับ เหลือครับวันนี้ไม่เหลือ แน่นอน ชัวร์ 100% ครับผมใกล้เวลาแล้วด้วย เนาะประมาณนี้แหละครับมานี่ครับโคราชยามเย็น แต่ยังไงก็ตกแน่นอนครับผม ครับทักทายสวัสดีทุกท่านทุกคนเด้อนะครับรักษาสุขภาพด้วยจ้ะ เดี๋ยวล้างงานล้างการก่อนครับ นดโอ้วิ่ง สวนลมเลย ของแท้ มาแล้วครับผม มาแล้วครับผมนะครับ อื้อลืออื้อคืออื้อคือดำปี้ดำปอดเลยครับผม มาแล้วครับผม มาแล้วครับผมนะครับ อื้อลืออื้อคืออื้อคือดำปี้ดำปอดเลยครับผม ขอบคุณครับที่รับชม กำลังเอาจัมโบ้ลงครับ จัมโบ้หรือครับเพื่อนๆก็ทำนองนี้ครับ เหมือนเดิม นะครับ เพิ่มเติมคือทำความสะอาดวันนี้ รอปั๊มไม่มาสักทีนะครับก็สงสัยต้องลอง รอล่างพร้อมน้ำฝนนี่แหละเนาะ